เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง อารัญญยกสูตร ว่าด้วยภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการ ทำอานาปานสติกัมมัฏฐานให้มากอยู่ ไม่นานนัก ย่อมบรรลุอกุปปธรรม ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีธุระน้อย มีกิจน้อย เลี้ยงง่าย สันโดษในบริขารแห่งชีวิต สอง เป็นผู้มีอาหารน้อย มันประกอบความไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง สาม เป็นผู้มีการหลับน้อย มันประกอบความเพียรเครื่องเตือนอยู่ สี่ ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร อยู่ในเสนาสนะอันเงียบสงัด ห้า พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ทำอานาปานสติกัมมัฏฐานให้มากอยู่ ไม่นานนัก ย่อมบรรลุอกุปปธรรม พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสี่ ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย ปัจจกนิบาต หมวด ทุติยปัณณาส เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์